การสู้รบในจังหวัดเมียวดีเมียนมายังคงมีการปะทะกันนะครับระหว่างกลุ่มต่อต้านและทหารกองพันทหารราบที่สองเจ็ดห้ากองทัพเมียนมารวมไปถึงชุดรบพิเศษกองพลทหารราบเบาที่สี่สิบสี่ที่พยายามจะตีฝ่าวงล้อมของกลุ่มต่อต้านที่บริเวณตำบลเมนีกงเพื่อเข้าไปยังจังหวัดเมียวดีนะครับซึ่งยังไม่สามารถตีฝ่าเข้าไปได้ครับทำให้มีทหารเมียนมาจำนวนหนึ่งหลบหนีไปนะครับ นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาครับกองทัพเมียนมาโจมตีทางอากาศด้วยเครื่องบินรบ ทิ้งระเบิดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวบินครับสร้างความเสียหายให้กับกลุ่มต่อต้านระดับหนึ่งนะครับแต่กองกำลังภาคพื้นหน่วยเฉพาะกิน หน่วยเฉพาะกิจอ่องเสยะส่วนหน้ายังไม่สามารถเดินหน้าได้ครับเพราะว่าถูกกลุ่มต่อต้านซุ่มโจมตีอย่างต่อเนื่องจึงติดอยู่บริเวณเทือกเขาดอนะนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองติ่นกันงีนอง ส่วนกรณีที่กองทัพเมียนมาขอให้พันเอกหม่องชิตตู่ผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติ K เค เอ็น เอ ชื่อเดิมก็คือกลุ่ม บี จี เอฟ ให้คืนอาวุธแล้วก็ปล่อยทหารเมียนมาที่ถูกควบคุมตัวล่าสุดกองทัพเมียนมายังไม่รับคำตอบที่ชัดเจนครับมีรายงานครับว่าอีกสามวันกลุ่มต่อต้านจะทยอยส่งกำลังพลประจำการตามพื้นที่สำคัญในจังหวัดเมียวดีนะครับเดิมมีเพียงกองกำลังของกลุ่ม เค เอ็น เอ ที่ดูแลความสงบแต่ยังไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงครับว่าเรื่องนี้ จะ เป็นไปตามที่มีการกล่าวอ้างหรือไม่
วันนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีถึงสามคนคือนายปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ไปที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งและตลาดริมเมยจุดการค้าสำคัญค่ะเพื่อติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมาโดยจุดนี้มีชาวบ้านมารอต้อนรับ นายสุทินบอกว่าขณะนี้ทางฝั่งไทยยังไม่มีความจำเป็นจะต้องยกระดับเพราะว่าสถานการณ์เวลานี้ถือว่ารับมือได้ค่ะ
สถานการณ์ณวันนี้เนี่ยหรือที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่เรารับมือได้ได้ เราเตรียมการในระดับปกติ ไม่มียังไม่มีความจำเป็นที่ยกระดับการรับมือ เรื่องของ ผู้หลบหนีภัยจากความไม่สงบ เราก็ร่วมกับกระทรวงต่างประเทศและหน่วยงานอื่นเนี่ย ได้มีการดำเนินการ ตามมาตรการแยกเป็นกลุ่มๆถ้าเป็นกลุ่มชาวบ้านธรรมดาก็ทางฝ่ายปกครองทางฝ่ายก็ดำเนินการไปถ้าหากว่าพวกหลบหนีภัยซึ่งเป็นทหารเราก็มีกรอบมีระเบียบดำเนินการอยู่เช่นเข้ามาก็เข้าสู่กระบวนการปลดอาวุธควบคุมซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเหตุการณ์ใดที่จะเกินกำลังที่เราจะ ดำเนินการได้
ด้านนายปานปรีบอกว่าตอนนี้มีผู้หนีภัยการสู้รบเข้ามาในไทยลดลงนะครับ ส่วนข้อเสนอที่ให้ไทยเป็นตัวกลางในการเจรจาทุกกลุ่มในเมียนมานั้น ยอมรับครับว่ามีการพูดคุยจริง ซึ่งไทยก็มีความพร้อม รวมไปถึงการเจรจาในระดับอาเซียน ก็ส่งหนังสือเข้ามาครับ
จริงๆแล้วก็มีมีการพูดคุยกันในระดับหนึ่งแล้วนะครับในระดับในระดับที่เรียกว่า ของกลุ่มต่างๆนะครับรวมทั้งชาติพันธุ์ที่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 มีอาวุธอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของรัฐบาล ของเมียนมาก็เช่นเดียวกันนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันแต่เนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของเมียนมาเนี่ยในส่วนของเมียเมียวดีเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ การเจรจาเนี่ยยังยังอยู่ระหว่างฝ่ายของเขานะครับเขาก็ยังไม่มีเวลาที่จะมามาคุยกับเรานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขารู้แล้วล่ะว่าเราพร้อมที่จะเป็นตัวเชื่อมตัวประสานที่จะแก้ไขปัญหาของเมียนมาทั้งระบบนะครับทั้งทั้งประเทศเนี่ยเพื่อที่จะให้กลับสู่สันติภาพโดยเร็ว
ส่วนประเด็นที่มีข้อเสนอให้เมียวดีและแม่สอดเป็นพื้นที่ปลอดภัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศระบุว่ายังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตั้ง safety zone นะคะ เพราะว่าพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้ยังปลอดภัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากแถลงข่าวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน มีการบินของเครื่องบิน เอฟ สิบหก ตระเวนอยู่ในพื้นที่ชายแดนในฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยค่ะ